ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana. อ่ะอยู่ที่ไหนครับตอนเนี้ย
ดูที่ร้านของเล่นครับ
ร้านของเล่นอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ที่เจแปน
โอ้โห มีอะไรบ้างพาเพื่อนๆไปดูหน่อยได้ไหมครับ
จะมีอันนี้ด้วยสิ
อันนี้อะไรอะครับ
เนี่ยไว้ทำ
ตู้กดขนมโอ้น่ารักมากเลยภูผาระวังชนพี่นะครับ ว้าวไหนพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกครับ
ได้ดูนี่ดิ
อันนี้อะไรครับ
อะไร
ชุดโปเกมอนเหรอ โห มันดูน่ารักมากเลยนะ ประมาณหกร้อยบาทบ้านเรา แล้วนั่นอะไรอีกอะลูกพูดทำไมของเล่นมันเยอะมาก
นี่ของนี่
อันนี้อะไรลูก
นี่ว่าไว้ขุดไดโนเสาร์
โอ้ ไดโนเสาร์เหรอ ฟอสซิลเหรอครับ
ฟอสซิล
ผู้ผาสนุกเลยอ่ะเพลินมากเลย
จะมีไทเรือทับกับทีเล็กก็เปล่า
มีไทรเซราทอปส์กับทีเร็กซ์ด้วยเหรอครับ
มีหรือเปล่า
ไหนพาเพื่อนๆไปดูอย่างอื่นสิ มีอะไรอีกอะครับ
ไปดูตรง
มีอะไรอีกอะลูก โอ้ยอันนี้มันเป็น โอ้ยของเล่นเยอะมากเลยหมามีดูตามไม่ไหวหรอก ภูผาเพลินมากเลยนะครับเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเนี่ย
อันนี้อะไรอะลูก ให้หมามีดูหน่อย เดี๋ยวไปดูกันสิ มันเยอะแยะไปหมดเลยอะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรคะอู้เป็นจิ๊กซอว์ทอมแอนเจอรี่
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไร อันนี้ก็ไม่ต้องดูทุก เอ้ย ว้า สเตโกซอรัสใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรอะครับลูก อืม มันเอา อ๋อ เป็นพวงกุญแจแล้วมีไฟเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ไหนครับ เอาให้เพื่อนดูหน่อย
ชีเล็ก
ทีเร็กซ์หรอนะ ทำไมทีเร็กซ์ตามันเป็นอย่างนั้นล่ะ ตามันเลอะเทอะมากเลยอะ ฮะ ดูสิโอ้ยไดโนเสาร์เยอะแยะเลย ถ้าเด็กๆมาดูก็คงชอบเลยนะคะ ไดโนเสาร์เนี่ย ใช่ไหม
ปู
อะไรนะครับ
ปู
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย หันมา
นี่ไง
หันมา โอ้ปู ปูภาษาอังกฤษอะไรครับลูก
แคว
crab ไหนอีก มีอะไรอีก
ไอเรือทับ
อะไรนะครับ
ไอเรือทับ
ไทรเซราทอป โอ้โห มีหลายตัวมากเลยอะ แล้วตัวนี้อะไร ของเล่นเยอะมาก
เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
แล้วภูผาไม่รู้มันมิจะรู้เหรอ สเตโกซอรัสไง เอ้ย สไปโนซอรัส ใช่ไหมครับ สไปโนซอรัส ใช่ไหมครับ
จะไปโน้ที่ต่อสู้กับทีเล็กอะ
ที่ต่อสู้กับทีเร็กซ์ตัวไหนเก่งกว่ากันครับ
ทีเล็กเก่งกว่า
ทีเร็กซ์เก่งกว่าเหรอครับ ใครชนะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนครับหันมาให้ดู
เนี่ยอะไร
หันมาให้ดู อะไรอ่ะ T-Rex หรือเปล่าฮะ
เค้กอีกแล้ว
T-Rex อีกแล้ว
มันจะเป็นมันเป็นเพื่อนของตัวนี้ไงเพื่อน
อ๋อ มันมีมันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เพื่อนกัน
สองตัวสีเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
เดียวไอ้ที่มันไม่สีเดียวกันครับ
อ๋อ มันคนละสีมันมีสีอะไรบ้างครับ
สีบราวน์สีสี
สี brown กับสี สี black เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เยอะมากอ่ะไปดูอย่างอื่นต่อได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปดูสิ เพื่อนๆต้องมาเที่ยวเจแปนแล้วเพื่อนๆก็มาดูของเล่นกันเนี่ย ไหนอ่ะมีตัวไหนอะครับ โอ้โห มีโมเดลด้วยนะ มี figure ด้วย มีโดเรมอนด้วยภูผารู้จักโดเรมอนด้วยเหรอครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันไหน
อะไร
อะไรอะดูสิเด็กๆของเล่นเต็มเลยอ่ะ ที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ในร้านดองกี้นะ สวรรค์ของภูผาเลยภูผาเดินดูทั้งวันเลยอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
อันไหนครับ A Little Pig เหรอครับ
นี่จะคิด
ภูผานี่ A Little Pig ไงที่ภูผาชอบอ่านนิทานใช่ไหมครับ
นี่อะไรเนี่ยรถ
อันนี้มินเนี่ยน
เนี่ยเนี่ยวันที่ไปอยู่บ้านนี่อยู่ที่บ้านบ้านบอลเนี่ย
อ๋อที่มีบ้านบอลมีให้เล่นใช่ไหมครับ
ครับ
ที่บ้านบอลในโรงแรมมีให้เล่นไงเขาไว้ให้เขียนอย่างนี้ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันหายไปแล้วอะ
มันไปไหน
ปากกามันหายไปแล้วอะ
มันหายไปไหนอ่ะ
สงสัยมีคนทำหล่นครับโอ้มีตัวอะไรอีกอะ
นี่ไงอยู่กลางเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อ๋อมันอยู่ข้างในอ๋อไม่ใช่อันนี้อันใหม่ลูกอันนี้อันใหม่ต้องซื้อก่อนถึงจะเอาออกมาเล่นได้อันนี้ตัวอย่างนี่ตัวอย่างปากกามันหายไปแล้วสงสัยมีคนเล่นแล้วไม่เก็บแน่เลยเด็กๆเล่นแล้วก็ต้องเก็บใช่ไหมครับ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะดาบเหรอ
ดาไป
ดาบนี่ไงเอาไว้เล่นกับภูผาเนี่ยชิงชิงชิงโอ้ระวังโดนพี่ระวังโดนพี่ครับอ่าเอามาเอาใหม่ชิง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 เอ่อแท่งไฟเออนี่เป็นแท่งไฟที่เขาเวลาไปดูคอนเสิร์ตกันเขาจะมีไฟอ้าวภูผาหายไปแล้วอะไรอีกอะลูกมีอะไรอีกของเล่นมันเยอะมากเลยนะเด็กๆถ้าคุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งกันนะคะ
นี่ที่ซ่อมรถ
แต่อ่านไม่ออกเลยมีแต่ภาษาญี่ปุ่นเลย
นี่ที่ซ่อมรถ
ที่ซ่อมรถอ๋อเป็นอู่ซ่อมรถเหรอลูกตัวเนี้ยเป็นอู่ซ่อมรถใช่ไหมครับนี่ไอติม
ไอติมเหรอ
เซตไอติมไงครับลูก
ใช่ไอติมเหรอ
ใช่มันมีชอบอันนี้ภูผามันมีชอบอันนี้
อะไรอ่ะ
นี่มันอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
อันไหนอ่ะอันไหน
อืมมันหาไม่เจอที่เป็นตู้กดอะครับ
ตู้กดอะไรอ่ะ
ที่เป็นตู้กดสล็อตอะที่เป็นตู้กดขนมอะอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยมามีอยากได้อันเนี้ย มันเป็นตู้หมุน ตู้หมุนแล้วก็มีหมากฝรั่งหล่นออกมา
พอจะได้เหรอไฟอ่ะ
เออ มันน่าเล่นมากเลยอ่ะ
พออยาก
ไม่รู้กี่บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิ ไหนมาดูทางนี้สิ
อะไรเนี่ย
อันนี้เลโก้ไง เลโก้ต้องเด็กๆต้องไปต่อกันเองไงครับ
อะไรเนี่ย
นี่เป็นเลโก้เมือง
นี่นี่มีไฟแดงไฟเหลืองมีมีไฟเขียวด้วย
ใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ใช่ อันนี้บ้านอะไร บ้านอะไรครับ อันนี้บ้านอะไรครับ
นี่ความไม่รู้ไม่รู้
ผู้ผ่าไม่รู้
นี่
ของเล่นมันเยอะมากจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็มาเดินเล่นกันนะครับ ภูผาก็เดินทั้งวันเลยอะ เดี๋ยวภูผาไปเที่ยวต่อก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบา
จุ๊บๆหน่อย
ย
ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana.